มื้อเที่ยงง่ายๆเจ๊ปานก็ทำหมูคั่วพริกขี้หนูนะคะ หมูผัดพริกขี้หนูทำง่ายๆ ใช้หมูหมักที่หมักเอาไว้ หมูหมักหมูนุ่ม แล้วก็ซอสสำเร็จรูปที่ทำเอง ขั้นตอนง่ายๆ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เจ๊ปานกำลังทำหมูคั่วพริกนะคะ ก็จะเป็นหมูที่ตัวเองหมักเอาไว้เมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้ ผัดหมูหมักหมูนุ่มของเราลงไปก่อนเลยนะคะ กระทะเขาร้อนง่ายมาก <laughs> ต้องเปิดไฟเบาๆ กระทะสเตนเลสเนื้อเยอรมัน คุณภาพเกรดการแพทย์ เชียร์เขาหน่อย มันดีจริงๆค่ะ กระทะเขาไม่ติดกระทะด้วย ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะ หมูเด้งมาก เนื้อหมูที่หมักเอาไว้นะคะ หน้าตาดี เสร็จแล้วก็ใส่พริกขี้หนูซอยกระเทียมลงไปเลย ผัดง่ายๆนะคะ ทานเอง ลดไฟหน่อย ใส่ซอสสำเร็จรูปที่วันนั้นเจ๊ปานโพสต์ลงไปนะคะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ แค่นี้อร่อยเลย หอมมาก เติมอีกหน่อย ตอนนี้กลิ่นพริก หอมมากเลยอ่ะ ฉุน เสร็จแล้วเสิร์ฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ หมูหมักหมูนุ่มของเราราดซอสสำเร็จรูปที่ทำนะคะ ทั้งหมูหมักทั้งซอสเจ๊ปานทำเอง เพื่อนๆดูใต้โพสต์ได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ลงไปให้นะคะ วิธีการทำหน้าตาดี เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ เพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ